เป็นกลุ่มแม่บ้านเล็กๆ ชื่อกลุ่มบ้านไทยๆนะคะ ประวัติความเป็นมาก็จะเป็นพี่น้องสี่คน ก็เป็นแม่บ้านแล้วไม่ไม่ไม่มีงานทำ คือคือช่วยกันคิดว่าจะทำอะไรดีว่าจะเป็นรายได้เสริมของเราขึ้นมา ก็พอดีไปเจอปลาร้าที่เป็นปลาดุกนะจ๊ะ เราก็นำมาคือเราลองลองมาทำทานเองก็จะมีพวกสมุนไพรอยู่ที่บ้านเราเองแล้วก็บางอย่างที่ขาดเหลือก็ซื้อหามาจากตลาด ลองทำลองทำแล้วให้คือคือแจกเขาทานก่อน แจกเพื่อนบ้านมั่งไปตามวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาคิดว่าถ้าเราทำขายเนี่ย อาจจะเป็นรายได้เสริมของเราได้ ปลาร้าทรงเครื่องสมุนไพรทอดกรอบ ก็จุดเด่นก็จะเป็นปลาร้าที่เรานำมาแล้วเอาก้างออก คือจะไม่มีก้างจะซื้อจาก กลุ่ม กลุ่มของเอ่อที่เขาจัดในในชุมชนที่เขาทำในชุมชนก็ช่วยเหลือกันมาช่วยเหลือกันไป ส่วนเอามาทอดกรอบก็คือจะมีเทคนิคเล็กน้อย คือผสมแป้งเล็กน้อย แล้วก็สมุนไพรทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นละเอียดแล้วก็ทอดกรอบทั้งหมด มีเป็นเครื่องสมุนไพรที่ต้านโควิดได้ จะมีพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด และมีหอมแดง มีกระชายด้วยเป็นตัวนำหน่อย คือของทุกอย่างที่เราใส่ไปเนี่ยก็จะช่วยต้านไวรัสได้ทั้งหมด คือจะเป็นภูมิปัญญาของ เอ่อของชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่โบราณมาแล้ว ส่วน เอ่อเทคนิคในการทำก็ถ้าเป็นกระชายเขาจะมีน้ำเยอะนะคะ เราก็จะนำมาซอยแล้ว เอ่อผึ่งผึ่งลม หรือไม่ก็ผึ่งแดดอ่อนๆ ไว้ให้เขา เอ่อมีแบบ แห้งกึ่งหมาดๆนิดหน่อย แล้วก็นำไปทอดให้กรอบนะ จะขอฝากผลิตภัณฑ์ ที่ทำในกลุ่มบ้านไทยๆนะคะ ปลาร้าทรงเครื่องสมุนไพรทอดกรอบนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ห้า สอง แปด แปด หก ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ